ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับพบกับดาวอีกแล้วนะคะที่ dujdow Channel ทายิ่งใหญ่อลังการขึ้นทุกวันทุกวัน เอาละค่ะสำหรับลุควันนี้นะคะ ทุกคนเห็นดาวหน้าเต็มนะคะ แน่นอนว่าดาวจะมาแต่งหน้าให้เพื่อนได้ดูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็น key item สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาอวดของใหม่ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะสำหรับคอลเลกชัน Un-Nude นะคะ ซึ่งเป็นลิปสติก Super Stay Matte Ink เหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยคือสีใหม่ เป็นสีนูดหมดเลย จะบอกว่าจากรุ่นที่แล้วเขาขายดีเวอร์นี่เขาก็เลยมีมาใหม่ด้วยกันถึง 10 เฉดสีเลยทีเดียว จริงๆเขาเคลมว่าติดทนมากกว่า 16 ชั่วโมง แต่ดาวทาแล้วรู้สึกว่ามันติดทนยาวนานมากกว่านั้นเยอะเลยกินข้าวก็ไม่หลุดกินน้ำก็ไม่หลุด เอาเป็นว่าต้องยกนิ้วให้เลยนะคะ กับความติดทน ลิปสติกของเขาเนี่ยยังทาง่ายด้วยนะคะ มันเป็นลิปจิ้มจุ่ม แล้วก็หัวของเขาตัวนี้เลยนะคะ มันเรียวเล็กแหลมเนี่ยสามารถวาดขอบปากได้ง่ายมากโดยที่เราไม่ต้องใช้ดินสอเขียนขอบปากเลยเด้อเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ทั้งหมด 10 เฉดสีเนี่ยเดี๋ยวดาวจะมาสวอชให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้เข้ากับสีลิปสติกที่เราชอบด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าจ้า ส่วนสีของเมคอัพในวันนี้นะคะดาวก็จะเลือกมาให้เข้ากับสีลิปสติกสีที่ดาวชอบนะคะ ได้แก่สี 65 70 แล้วก็ 75 และเดี๋ยวเราจะมาสวอชให้ดูด้วยนะคะว่าลุคนี้เนี่ยแต่งออกมาแล้วทา3สีเนี้ยจะเป็นแบบไหนบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับอายแชโดว์นะคะจะเริ่มจากใช้ตัวนี้เลยนะคะดาวได้มาจากที่แคนาดานะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของ Maybelline มันดีอ่ะมันมีทั้งอายแชโดว์แล้วก็ไฮไลท์ด้วยนะคะ แล้วเขาเรียงสีมาให้แล้วด้วยกันถึง2โทน อันนี้เป็นสีส้มแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นสีโทนม่วงๆหน่อย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะใช้โทนด้านนี้เนี่ยแต่งด้วย เริ่มจากคัดเบ้าด้วยสีที่ 3 ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ คัดไปเลยค่ะ ให้ตาของเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น คัดไปเลยนะคะวันนี้คัดไปใหญ่ๆเลยเพราะว่าเราเน้นอายแชโดว์แบบยิ่งใหญ่อลังการแบบสายฝอเนาะ แล้วก็สีลิปเนี่ยต้องแบบสวยเป๊ะปัง หลังจากนั้นนะคะใช้สีที่2นี่นะคะ blend ไปที่ขอบตาข้างนอกนะคะให้สีมัน smooth กัน หลังจากนั้นนะคะใช้อายแชโดว์สีแรกนะคะ มันจะเป็นสีแบบวิงวิงเหลือบๆหน่อยทาตรงบริเวณหัวตาที่เราเว้นไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะใใช้สีน้ำตาลตัวนี้ค่ะเป็นตัวคัดเบ้าอีกทีหนึ่งให้มันดูเข้มขึ้นนะคะแล้วก็ทาไปที่ขอบตาล่างด้วยค่ะต่อจากนั้นนะคะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะมาสคาร่าดาวใช้ตัวนี้นะคะและ Sensational ตัวนี้เลยตัวนี้สำหรับดาวอ่ะชอบนะเพราะว่าเขาให้ขนตาที่แบบเรียงเส้นสวยยาวแล้วก็งอนโค้งสวยดีเขียนอายไลเนอร์ด้วย Maybelline Gigi Hadid นะคะสีดำเขียนให้เฉี่ยวให้คม Overall ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมคอัพลุคนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเติมลิปสติกกันเลยดีกว่านะคะมาเริ่มที่เบอร์65กันก่อนดีกว่าค่ะเรามาดูกันว่าพอมาอยู่บนปากของดาวแล้วเนี่ยสีมันจะสวยขนาดไหน ในระหว่างที่รอนี้เราก็แอบติดขนตาเพิ่มเบาๆเพื่อความปังใช้ Lasher เบอร์ ML15 นะคะมันจะหนาแล้วก็ฟูค่ะอ่ะติดขนตาเสร็จปุ๊บปากแห้งพอดีจ้า ถ้าเกิดว่าเป็น remover ทั่วไปอ่ะจะเห็นได้เลยนะว่ามันเอาออกยากมากเวอร์เห็นปะคืออะเนี่ยมันแทบจะไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นก็คงมีสิ่งนี้ remover ของ Maybelline นี่แหละเลิศอุ้ยเช็ดเบาๆออกสีที่2เบอร์70มาดูกันที่อีกสีหนึ่งนะคะกับสีนี้เลยนะคะสีเบอร์75เอาละค่ะสำหรับ3สีที่เรามาสวอชให้ดูนี้นะคะบอกเลยว่าค่ะว่าเป็นสีโปรดของดาวนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์65 70แล้วก็75ค่ะบอกว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยคงจะถูกใจไม่น้อยนะคะอันนี้เนี่ยดาวก็มาไกด์แนะนำให้ทุกคนได้ดูกันว่าสีนี้นะดาวชอบนะคะยังไงเนี่ยก็ลองไปหามาเล่นดูได้นะคะราคาเนี่ยก็แค่แท่งละ249 บาทเท่านั้นเองเขาก็จะมีขายที่เคาน์เตอร์ของ Maybelline นะคะซึ่งดาวเชื่อว่าหาได้ไม่ยากนะคะแต่ว่าจะมี3สีที่อาจจะหาซื้อยากหน่อยเพราะว่ามัน exclusive มากเวอร์3สีนี้นะคะเขาจะมีขายที่เฉพาะออนไลน์แล้วก็ร้านค้าพิเศษเท่านั้นนะคะแต่เชื่อเถอะว่าหาซื้อได้ไม่ยากหรอกเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่เจอตามลิงก์ต่างๆนะคะก็สามารถ คอมเมนต์มาได้ที่ใต้นี้เลยนะคะเผื่อใครที่ดูอยู่แล้วสนใจนะก็จะได้กดคลิกลิงก์เข้าไปเลยเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะยังไงหวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ดาวด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย เห็นปะไม่หลุด